ก็สวัสดีทุกคนครับกลับมาเจอกันอีกครั้งเนาะผมลุงเองครับ วันนี้มากับเกม UCL ลิสบอนเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลทีมหลักของพวกเรา ของพวกเราเลยของพวกคนเดียวเขาดูรายชื่อครับชื่อนักเตะปอร์โต้ก็ไม่ค่อยคุ้นหน้านะมีคนอยู่คนเดียวคือเกียร์คอเลสคืออาร์เซนอลเคยสนใจอยู่ แล้วก็ยิงแมนซิตี้ได้จากนัดที่แล้ว แต่ตามมากมายเริ่มได้อโมรินไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เตรียมตัวจับมือกัน กรรมการผู้ตัดสินมาจากโปแลนด์นะชุดนี้ กรรมการ UCL ไว้ใจทีมเยือนมาในแผนแผนสี่สามสาม back four มาจากทิมเบอร์ซ้ายคาร์ลี่ที่เพิ่งซื้อมาทิมเบอร์นี้เตรียมดีมากสุคือคู่แยกคู่เก่งเลยคือวินเนียสซาลิบาและกาเบรียลมาเซสและซิมิแคนี่เองสามคนก็ปักหลักโดยรับอิเนปทัปปาเต ลางทองนะครับนัดนี้ แล้วก็โอเดการ์ด เป็นกัปตันทีมส่วนใน playmaker แล้วก็ box to box ดีคันไลท์ฝั่งซ้ายส่วนปีก ปีกปีกซ้ายมาเจอรี่ครับปีกขวาบูคาสก้าสตาร์บอยแล้วก็กองหน้าเป้าไคฮาแวร์ต เริ่มเกมอาร์เซนอลเคลียร์ก่อนเนาะ บุกจากซ้ายไปขวา บานลิปปอน ก็อันนี้เป็นโค้ชที่ว่ารับตำแหน่งต่อจากอัมเบรินเนาะ ก็อาร์เตต้าก็คุมทีมให้สัมภาษณ์ ลุยเต็มที่และรักษา position ที่เราชนะจากนัดที่แล้วให้ได้ ก็ปลุกเริ่มเกมว่าห้าทีเรากดยับเลย เอาจนได้ครับในที่หกเขาเอง นี่ครับการทัดจากขวาขวาครับสามเหลี่ยมทองคำของอาร์เซนอลเบอร์ซาก้าทิมเบอร์แล้วก็โอเดการ์ดจะจบในฝั่งซ้ายคือมาเซเรรี่เขาชาร์จไปจอดจอหนึ่งศูนย์ สิบนาทีผ่านไป ลิบอนก็ได้สวนบ้างแต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรมากมาย โอกาสจบสกอร์ในสิบนาทีนี้ลิบอนยังไม่มียังไม่เตือนนี่ครับขึ้นเลยครับสองหนึ่งอาร์เซนอลโอกาสไปสองครั้งได้เจ็บมุมครับทีเด็ดจะมีหรือเปล่าครับดิกันไลท์ โอเคไม่ได้อะไรสิบทำทำเกมได้อีกแล้วครับเข้าไปอีกแล้วครับสองศูนย์แล้วโอ้โหนำยังไวเลยครับเซอร์ไพรส์นะครับตอนนี้ไคฮาวเวิร์ดครับก็ฮอตจะจอจอครับ บอลน่าจะเลิศฝั่งฟ้าครับบูโยซาก้าเหมือนเดิมครับอื้อหือว่าฮอตเปิดอย่างสวยครับปาเต ตักให้บูโยก้าน้ำหนักพอดีเป๊ะเลยครับโอกาสขึ้นเลยครับ นี่ครับโอกาสขึ้นเลยเปอร์เซ็นต์ของบอลครับ เปอร์เซ็นต์ของมันดีกว่าครับแต่ว่า อาร์เซนอลเราวิ่งเยอะกว่าครับเลยทำให้นำอยู่สองช็อตนี้ถ้าได้ออกแรงเซฟครับ ได้ออกแรงคว้าออกมาคว้าบอลครับแต่นี่เงียบไปนานที่สามสิบเข้ามาแล้วครับ โอ้ครึ่งชั่วโมงซ้อนนำอยู่สองศูนย์ครับเกมลุกฝั่งขวาอย่างอันตรายนะครับช็อตนี้ยังใหญ่ครับโอเดการ์ดขาวช่างทองจริงครับเกณฑ์การของบอลใกล้เคียงกันนะครับแปดสิบแปดจากเก้าสิบ ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีมันดึกแล้วไม่ค่อยอยากรบกวนใคร โอ้ยเข้าทีที่ที่สองทีสุดท้ายครับทดเจ็บ ไม่มีนะครับโอ้โหได้เปิดมุมครับโอ้ทีเดียซอนนะครับโอ้โหกอดกันเลยครับไทยนาซาตัวของไอต้ากาเบรียลเยสทำได้ครับรัศมีแขดีใจครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมทันทีเลยครับไม่มีการทดเจ็บอะไรเกิดขึ้นจับทำศูนย์ครับและ ที่เจ็ดกาเบรียลเมเทลลี่นาทียี่สิบสองฮาแวร์ตแล้วก็นาทีที่ สี่สิบห้า
ห้าบวกหนึ่งเนาะ
กาเบรียลมากัลเญส ต้องเปลี่ยนแอปดูเนาะเพราะว่า True Vision Now ลมเขาเปลี่ยนเบเยริน ก็เริ่มเกมมาโดนเลยอาร์เซนอล โดนแน่ๆโดนบทกดดันตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยโดนจริงๆด้วยคาเฟรี่พลาดนิดหนึ่ง โดนไปดูลูกเตะมุม ก็ ลิปเปิลตื่นแล้ว ก็ลุ้นกันครับนาทีห้าสิบเอ็ดเข้าไปแล้วมีโอกาสใช้โอกาสระยะโดนถ่วงเวลาไปใบเหลืองทำสูตร หนึ่งสามครับห้าสิบหกเข้าไปแล้ว ก็ นี่ครับเขาเข้าบอลบอลบอลที่ขึ้นชนะเชยเลยครับให้สามต่อสี่สิบเก้า อาร์เซนอลก็ได้ลูกนี้ครับจุดเปลี่ยนครับนี่โอเรกาครับโดนเสียบในกรอบเขตโทษครับ บอลสวนกลับ สตาร์บอล ฟูโยซาก้าได้ โอ้โหสังหารเล่นครับ เป็นสี่หนึ่งครับโคนาทีหกสิบสี่ โอ้โหสตาร์บอยไว้ใจได้ครับเกมนี้ หกสิบห้านาทีเข้าไปแล้ว ต่อครับยาวๆครับเกมนี้ รู้สึกจะวันที่ดีโอ้ระยะออกแรงเชฟเลยครับ อือหือเพื่อมาก่อนเลยครับดีใจกันก็ขอไปด้วยนะครับถ้าว่ามี อะไรขึ้นมาเพราะว่าเป็นดูผ่านแอปเบเกอรี่นะครับ ไม่ก็ดูผ่านทีวีก็ได้ครับแต่ว่าผมไม่บอกราคานะครับขอไว้ด้วย ขอตอนได้ผมก็ผมอาจจะเจ็บหรือเปล่าเราก็แทกนิดหน่อยครับไม่เจ็บมากก็เปลี่ยนตัวตามตำแหน่งครับพักเพราะว่าเดี๋ยว เอ่อส่วนปลานี่เจอเวสต์แฮมนะครับเป็นรอบดาร์บี้อีกแล้ว ที่เจ็ดสิบสามโอ้โหเขายังนำอยู่ก็ได้ครับลิปปอนจะดีขึ้นนะครับเกมดีขึ้นจากครึ่งแรกเยอะเลย เปลี่ยนตัว โอ้คาราฟิลี่พักโอเดการ์ดพักครับชิชินโก้ยูที่ได้ลงครับดาวรุ่งครับ เจ็ดสิบเก้าไปแล้วครับ โอ้อีทาเวลี่ก็ลงมาจากที่จ้าตามสูตรครับนาทีแรกก็ยิงได้ครับตอนนี้ยังไม่ได้ครับ โอ้เดชอตซาครับลูกนี้ ทำได้ครับทอซาโอ้โห โคเสียวล้างหน้าเลยครับทอกับการจุดที่บอกไม่ล้ำครับถ้าเป็น วี อาร์ พี ลีกอาจจะโดนตีเส้นได้ครับ แต่เสียโดนมาแล้วครับ ก็ทอซาทำได้ครับ นาทีนาทีที่แปดสิบกว่า โอเคครับเปลี่ยนทีครับเอากับพี่เวเยสพักครับเอา คิว วี อ ลงงานช้านะครับ คิว วี อ ได้รับโอกาสตำแหน่งที่ถนัดแล้วต้องคุม กองหน้าของลิปปอนให้อยู่นะครับ ก็โอ้โหโดนลากเลยยิงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ ปิดเกมได้หรือเปล่า โอ้มีการเปลี่ยนตัวอีกทีครับลิปปอนยังสู้อยู่ครับ ไม่ก็เปลี่ยนตัวพักครับเพราะว่าก็สัปดาห์รู้สึกจะที่สี่ของตาราง โปรตุเกสเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันขออภัยด้วยครับ ตอนนี้เก้าสิบครับทดสองนาทีครับ รู้สึกว่าจะได้หรือเปล่า โอ้แล้วคนที่ไปยิ้มนะครับสองคนโดยไม่ไปยติคันไลท์ โอ้ท้ายเกมครับดิบอนบุกครับแต่ระยะว่าปอลิเซ่ครับไม่ให้เขาครับชุดนี้ขอเสียครับเร็วพอครับนัดนี้ ก็วีดีกีของเมื่อคำนัดที่แล้วนะครับ โอเคครับขอตัวเฮดีครับเฮกันครับสองนาทีก็จบไปเมเรโน่ครับ ก็เด่นอยู่ครับลงมา จบไปห้าหนึ่งครับฝั่งลิปปอนที่อยู่ได้ ตีแตกได้นาทีที่สี่สิบเจ็ดเนาะได้ยิงเพิ่มคือบูรสกานาทีที่หกสิบห้า จากลูกจุดโทษแล้วก็ทอสซาที่ไปสองนะครับเกมกันแบบสบายใจนะครับหลับฝันดีนะครับทุกคน